ตาอยู่หมดอยู่นเนาะอืมไปผมมันไปตานนี่ก่อนนี่หมึง่งตรงการก็โอเคจะสองสามล้านนะยู่หันะนะเร้บงว่าไอตาบอกที่บอ,อกผมเองจะคุ้นเลยไหมมีเข้มน้ำนย่นะนี่นี่คุ้นอยู่เออยิหนหัวเลยอันเลยก็ดีคุดหนห้มันเป็นล้านไหนปรเเ็นมันหกใส นี่เองนะครับเขากับปัดตาปุ๊บๆเขาบอกว่ามันแบบมีแต่เงาใหญ่ใส่เงินด้ยเหยั่นเอามันอะไกครับนอร่ สบายดีทุกคนมื่อนี้สิพาทุกคนมาใส่ทุ่มกบนี่หรือว่าแงบเนาะในภาษาไทยเอิ่นหรือว่าแงบแต่ว่าบ้านเฮาเอิ่นว่าทุ่มกบใส่เลยแหละตามทองไหอยทองห้าละอยู่ทองไหอยทองหน้ามื่อนี่เนาะคันทีขึ้นโคกอะไรเนี่ยขึ้นบ่อได้เนาะแต่ว่ามื่อนี่ก็ฝนกันทีตกอยู่ได้ฝนกันทีตกอยู่บู๊บว่าสีมาหรือบ่อกะสีเดีโตหรือบ่อกะเราเบิ่งเนาะเพราะวันบ่อเดดเนาะเอาติดตามกันเด้อทุกคนเด้อเจ้ามาลุยลุยลุย

ด้ลงจากล้างเด้่ยมันถึงเล่าแบบจริเอาละหากระเล้วล้างหนึ่งทุกคนติดตามต่อไปเบิง่งว่ามันสิมีโตหรือบ่เนะาะฮะเถื่อเถื่อธามบิตได้นี่ใส่ตุ้มกบนี่ยฮะกระเถือธามบิตนี่ไงแตนแตว้ายพ่อแตนอีกแล้วไปไปไป ทานทัดนี่ก็จริงเลยางคนตามมาก็เห็นเนาะมันเข้ามากรเข้าที่ต้นน้าเนาะ เอานัไปใหม่มาคือตอกโอ้ม <c oughs> อาบาดนี้น้ำตวงแงบแล้วอันนี้มาคับทักไปใหม่มาท <c oughs> าไปใหมมา ะใส่นี้นก็บางเรียนบางรันบางเรียนเออมันบุมีนนะแยวเราเหียนนะอ๋อ่เรียนาออนนี้ออรอนะ,ล,ะลัน,ออนแฝดพีซีท,ทีเราเลยมันง่าย,าายอือ แล้วอีกรังที่สองติดตามต่อไปทุกคนมามีแต่ผูภคือเห็ดมันลายชาวลายกับเออเ้อเห็ดอย่างอนี้เป็นลูกเนี่ยมันมันมันโอคิดว่ามันเป็นดอกดาสงสัยนี่หนึ่งว่านป่ะเนาะแต่ถ้าไหนโตเนาะ em ngẹp Ở miền thay không ơn ngẹp Đây, ơn đấy Mình bổ lược lực lực nó hơi này chắc cả Bố bổ sân cả kháu rồi, bổ sân cả kháu Bổ sân cả kháu mừng mà tôi น้องเ้ยผู้ใดเบิงแล้วว่าเห็ดถือบถือวิธีกะเน้นน้ำยนยเดอ้อเนาะชวยเนนน้นำนเดออเ้อคอมเมนต์ใ้คลิปเนี่ยเด้อมันโบถือว่าจะเห็นอะไรเลยเนนน้ให้เนเนาะบอกว่าปทันเคยใส่ยเถื่อหากระทดสอบกระทดสอบไปต่อกระทิ้งเขาลุยโอ๋ยแบบีดเย T'as l'air négatif, t'as เรียบร้อยการเสริมตุ้มเขากะใส่ไว้ได้ใส่ได้แต่หาล้างเห,หนือครับบ่พอพ่องหนากระทิงเอาปลามาหน่อยเอ่ยเถื่อนามาหลายๆเด้อจังคาดหวังว่าต้องได้เนาะกระทิงเนาะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เอา้าติดตามโครการเด้อทุกคนเด้อดแูแหลมือเส้าเมาจังพยายาณพรมการบึงว่ามาชีรีตโตบ,บ่อสีมานบ่อเนาะตุ่มกบหาก็เคยใส่นะกยกระยืนใส่ก,สก,สกันว่าใส่บ่ถึกสูตรกะ คอมเมนต์บอกแต่แต่คลิปในเด้อทุกคนเด้อเจ้ามามือเศร้าลุยพร้อมกันทุกคนสบายดียามเศร้าทุกคนไปไปยามตุ้มกบกันเฮาตื่นสวนในใจน้อยเมื่อนิพวมเมื่อคืนนี่ฝนตกลินนะนะตกอยู่บนคืนแจ็กสีสภาพได้แหละแจ็กสีมีโตหรือบ่ฝนตกลินอยู่บนคืนเนาะเฮาตามสภาพเลยเนาะทุกคนเนาะ น้ำท่วมันเลยโบจักท่วมบ่งโบถั่วอ๋อถัอ่วเดี๋ยวโค้ชเริ่มถ่วมันเลยโอ้อน้ำทั่วมันกน็เล้วแน่นเนาะเนี่ยนี่กระปูตัวหนึ่งนี่กระปูตัวหนึ่งอยู่ได้ฮัน ในกระปูตัวหนึ่งหลางทำอิดหลางทำยิ้ดกระปูฟ้าไหนหลังทำอิดเนี่ยเห็นแต่กระปูตัวเดียวถือกระปูน้ำถั่วต้องใช้โบฟ้าไดนแหละคนต้องห้ามนกบุดืนกนะ็คือเบื้องหลางตัวไปโอ้ยลังนี่แห้งขักแห้งโบเห็นหัวตุ่มเลยแนวซาดฮะหาลานนี่ถั่วขาด แลี an, um. ้่ยังแล้วเลยน้ำถั่วทุกคนเอยฝนตกลินเหลือสองหลางน้ำจนเต็มเห็นไฝนตกลินจักจเสียเอยยโอ้ยพละดาษฎร เฮ้ยล้างโบทรวงล้างโบทรวมแต่ว่าผลสอออกเบุดเลยบบทรวมแต่ว่าแล้วโมมียังเลยฮะน่ะมีสำนผัสลูกกบเียนะโอ้โหตัวเด่นน้อย,อย หลังสุดท้ายคืออยู่บ่เหงค่องพี่น้องเอ้ยม,มุมยังเลยอ่าโอ้ยฝนตกห้ามบดคืนบดหายกินแลบแบบ โบผานถูกคนโบอไรจยยิก,ตตก,กโตเฮ้แต่กระปูถือถือว่าโบผ่านใส่ตุ่มมันหนีโบผ่านแต่กระบอกยอมมือหน้าเฮาใส่ใหม่เอาแบบใหม่อีกตุ่มมันเก่านี่แหละมืนหนีโบไรโบเป็นอย่างติดตามกันคลิปหน้ามันต้องได้แน่นอนบอยอมแต่สามีเฮาสิรู้อีกเอาผู้ใดที่มีอ่าวิธีใส่เนาะหรือว่ามีเหงือกแบบสูตรเด็ดใส่ตุ่มนี่แล้วมันถือนะกะ ฝากาอ่คอมเมนต์บอกอยู่ใต้คลิปเด้อเจ้าเนาะเอาขอบใจทุกคนเด้อท,ที่ติดตามเิ่งนำกันเจ้าเนะเอา้ถาถ่ายบ่งคลิปหน้าอีกแน่ๆก็ต้องได้อ่ะสำหรับคลิปนี้นี่นขอฝากไว้ก่อนปะ่าผู้มาใส่น้ำหนึ่งอ่ะอยังบ่ตื่นไป